สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้นะครับมาติดตามผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยควบหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าของการดำเนินงานขุดลอกดินตะกอนรถขุดความยาว ห้าพันสามร้อยสี่สิบ เมตรปริมาตรดินขุดไม่น้อยกว่า แปดหมื่นสองร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรในงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ตามแผนของโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีครับเพิ่มการระบายน้ำเมื่อถึงช่วงของฤดูฝนและก็เป็นการป้องกันน้ำท่วมครับณพื้นที่ของบ้านหนองแวงหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในส่วนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยควบหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยครับลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินผลของการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานขุดลอกดินตะกอนรถขุดเพื่อการปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานที่กองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากำหนดและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนครับณพื้นที่ของตำบลถ้ำรงและตำบลหนองกระเจกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือผลของการปฏิบัติงานประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลาของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามผลของการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ